สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ 33 ประจำเช้าวันพฤหัสที่ 27 เมษายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ Nottingham Forest ก็เปิดบ้านเอาชนะไบรตันไป 3-1 ทีมเยือนนำไปก่อนจากฟาคุนโด โบนานอตเต้ครับ ก่อนที่เจ้าบ้านได้ 3 ประตูจากปาสกาลกรอสของทีมเยือนทำเข้าประตูเองตามด้วยดานิโลแล้วก็ปิดท้ายจากจุดโทษของมอร์แกนกิบไว้ เชลซีก็แพ้คาบ้านให้กับเบรนท์ฟอร์ดไป 0-2 ทีมเยือนได้ประตูจากเซซ่า แอสพิลิโกเอต้าครับทำเข้าประตูเองแล้วก็อีกหนึ่งลูกมาจากไบรอัน เอมบูโม เวสต์แฮมแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไป 1-2 เจ้าบ้านนำไปก่อนจากลูคัส ปาเกต้าก่อนที่ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากโกดี้กักโปแล้วก็โจเอล มาติปส่วนคู่บิ๊กแมตช์ครับแมนซิตี้ก็เปิดบ้านถล่มอาร์เซนอลไป 4-1 เจ้าบ้านได้ประตูจากเควินเดอบรอยครับเหมาไป 2 ตามด้วยจอห์นสโตนแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูปลอบใจจากล็อบโฮดิง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลยังนำไปจ่าฝูงมี 75 คะแนนแมนซิตี้เก็บเพิ่มเป็น 73 คะแนนตามหลังอาร์เซนอล 2 แต้มแล้วก็เตะน้อยกว่า 2 นัด ลิเวอร์พูลขยับมาอยู่ที่ 6 มีเพิ่มเป็น 53 คะแนนตามหลังท็อป 4 6 คะแนนด้วยกันไบรตันอยู่ที่ 8 มี 49 เบรนท์ฟอร์ดขยับมาอยู่ที่ 9 มี 47 เชลซียังอยู่อันดับที่ 11 มี 39 เวสต์แฮมยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 14 มี 34 ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ขยับมาอยู่อันดับที่ 17 ครับมีเพิ่มเป็น 30 คะแนน ไปกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไปแล้ว 33 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในคืนวันพฤหัสนี้ยังมีอีก 3 คู่นะฮะ เอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิล เซาแธมป์ตันพบบอร์นมัธแล้วก็สเปอร์เจอแมนยู